เฮ็ดเป็นกะเร็ว พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอายุ สวัสดีครับ พี่น้องปองปายหมดทุกคู่ทุกคนเด้อ พบพ้อกันมื้อนี้ก็เที่ยงพอดีครับพี่น้องเที่ยงน้อยๆของวันที่สิบเก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผู้เฒ่าชาแนลอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้ไส้ทุกผู้ทุกคนเด้อ คือเก่าคือเดิมพี่น้องมาเลี้ยงงัว เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่ได้กรีดยาง ปล่อยงัวปล่อยหยังเข้าที่แล้วก็สิไปหาหน่อไม้มาต้มไว้จะกินกับป่นกบมื้อแลงพี่น้อง บ่ได้กรีดแล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝนตก พี่น้องก็ยามมื้อเว้นมันก็ เฮ็ดบ่ได้แล้วมันหลายแนวเฮ็ดเนาะสิหาหญ้าหายูให้งัว ไปหาหน่อไม้มาต้มไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่ามื้อแลงสิป่นกบ กบที่ผู้เฒ่า เอามาเลี้ยงไว้พอป่นแล้ว เดี๋ยวมาเอาหน่อไม้กิมซุ่งซะก่อนพี่น้อง หน่อไม้กิมซุ่ง เอาหน่อหนึ่งแล้วจังสิไปหาหน่อไม้บงโอ้คือมืดแท้ล่ะพี่น้อง หาหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่อันละหน่อสองหน่อตืมกัน อันนี้อันนี้หน่อสังไพพี่น้องนี่บ่เอา ลำมันสูงแล้วเป็นหน่อสูงแล้วพี่น้อง เอาไว้จะใส่งานเฮ็ดคอกงัว เฮ็ดหัวเฮ็ดห้าว พี่น้องไปเอาหน่อไม้กิมซุ่งก่อน หน่อไม้กิมซุ่งกะ พอได้กินอยู่ บ่เอาหลายเอาหน่อหนึ่ง เอาหลายก็กินบ่หมดผู้เดียวสองคนกับยาย บ่เสียหน่อไหนเอาหน่อ ที่ได้ตัดออกอยู่มันหะ หลังคา เอาหน่อนี่แล้วนี่ พี่น้อง ต้มกินคาบหนึ่งสองคาบพอแล้ว ขี้งัวไหลลงมาแล้วล่ะพี่น้องแห้งงามนะ ฝนตกเมื่อคืนก็แห้งเติบ ทำนี่ก็พอแล้ว เอาใส่ต้มแล้วก็ใส่ตู้ไว้ ตู้เย็นไว้ถ้าเฮ็ด เฮ็ดผัดก็ได้พี่น้องเฮ็ดต้มจืดก็ได้ พูนงัวอยู่ฝั่งพุ่น แต่เขาก็กำลังงาม เขากำลังงามบ่ได้กรีดยางกะ หาหญ้าหายูให้งัว กะต่างพักผ่อนพร้อมแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว เฮ็ดอะไรก็เมื่อย เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้บ่งจักสองสามหน่อ แหน่ แม่นี่เกือบเตรียมคู่แล้วหน่อเดียวก็ได้พี่น้องเอ้ย มึง ว่านี่เห็นคนมาหาอยู่เขามาหาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เขาเอาหมดดอก หน่อสองหน่อก็สิบ่พอได้อยู่บ่ เอ๊ะที่ไหนนอน นองสิแล้วเป็นตุ่มพี่น้องเอ้ย มันหวาน น้อยบงอันนี้พี่น้องน้อยบง บงอันบงธรรมชาติเฮานี่นะ ลำมันกะ เฮ็ดอัน เฮ็ดตอกมัดเข่ามัดก้า สานติบเข่าติบน้ำก็ได้ พี่น้อง นอนหนึ่ง สารพัด เฮ็ดแนวอยู่แนวกินหมกหนึ่งเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็ได้ หมกหนึ่งก็ได้ ฝนตกดูละเด้มันละออก ลางเทื่อผู้เฒ่าก็สิ ทำได้หลายก็สิไว้ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ตะห้อยละบัดนี้ นายงัวมาเกี่ยวน้ำมันก็ได้เห็นบ่ขี้คร้าน บ่ขี้คร้านอยู่แล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามันเมื่อย เมื่อยกับขี้คร้านมันอยู่นำกัน ผู้เฒ่าพาเว้า คือเพิ่นเว้าโบราณเพิ่นเว้า ผู้เฒ่าอยากนอน แปลว่าหยังแปลว่าฝนสิตก คันผู้เฒ่าอยากนอน คันเด็กน้อยอยากนอน ว่าเด็กน้อยขี้คร้าน ทำไมตะกี้ ผู้เฒ่าโอ้เพิ่นพาเว้า นี่ หาขุดออกมันจัง จังอ่อนจังเสียบ แล้วก็เลยโคตรบ่พี่น้อง มือเดียวเว้ย มากเขาได้หรอพี่น้อง แต่ยังน้อยอยู่ตัวนี้ โอ้ย บ้านนอกคอกนา หาอยู่หากินตามธรรมชาติเว้ยอยู่ในผีตัวหนึ่งพี่น้องบ่เอาดอกเอายาก ให้มันเกิดเป็นลำซะ พอได้อยู่ได้กิน น้ำฝน น้ำฝนบืดนะกินอีสานบ้านเฮา อยู่ในกินบืดบ่อยาก เป็นโคกก็มีนี่อันนี้มันยาวแล้วนี่ กันเสียวก็มีจะไปเผาซุป เผากะแกะ เคี่ยนต้มไว้ น้อยอยู่อันนี้ นอตุปูตะปีหลายอยู่พี่น้อง บ่เอาดอก ซ้ำสิพ่อละซ้ำนี่ แบบนี้ก็ไปเผาซุปก็ได้นี่ เต็มคู่ละ ผู้เฒ่าสิพ่อแล้วล่ะนี่ นอนนี่ก็ไป เอานอนนี่ก็ไปซ่องเบิ่งอัน ซ่องเบิ่งไม่ไล่ก็พอละ เต็มแล้วพี่น้อง เต็มแล้วพี่น้อง บักนัดก่อนเอาบักนัดก่อนผู้เฒ่าอันหักไว้ บ่แม่นบักนัดหมอเด้อพี่น้องเอ้ย นัดอิหยังก่อนล่ะผู้เฒ่าลืมชื่อมันล่ะ บักนัดอันนี้บ่สม บักนัดอันนี้โอ้ฝ่าห้อง บักนัดอันนี้บ่สมเด้อนี่ หอมหวาน อันบักนัดอันที่มันสมๆนั่น บักนัดหม้อ อันนั้นมันจะสมมันจะจ้ำเกลือกิน เนาะเต็มแล้วพี่น้อง พอแล้วไปเอาอันไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งหน่อไม้อัน ไล่กัน หน่อสองหน่อ สักหน่อสองหน่อ ผู้เฒ่าก็สิแกะจักไว้เท่านั้นแหล้ว จังสิต้ม จังจืดเร็ว เอ้ย เป็นอย่างนี้ปะก่อนก่อนไล่เด้พี่น้อง มันออกจากหัวปีนก่อไล่อยู่นี่ มันเป็นแหนงมัน ถ้าอยู่ผู้เสือพุ่นแล้วเข้าพรรษาพุ่นแล้ว กลางพรรษาพุ่น อันแหนงมัน น้อยแหนงหน่อยมันอันบ่ออกบ่เอา อยู่ผู้เสร็จ แล้วช่วงเข้าพรรษา กลางพรรษายังออกดีมันออกลาลาเท่าไหร่ฝนตกหลายๆมันจังออก แดดเอาเลยพี่น้องสามสิบองศา ต้นที่เที่ยงครึ่งแล้ว นี่ผู้เฒ่ามาเอามาเบิ่งกัน น้องไม่ไล่ยินอีกก่อน มีไหมมีไหม มีส่วนไป โอ้ย หกแล้วพี่น้องยามตะกี้งูสิงร้อยหลายสมัยตะกี้ น้ำเพื่อยน้ำมึงเว้นเนาะหาเบิ่งเราเพื่อยนี่ นอนครึ่งนึง อยู่ คู่มือนี่บ่มีแล้วคู่มือนี่จักไปทางไหนหมด มีแต่ขาบมัน นี่ดิน้ำไม่ไหล นอนหนึ่ง ตกกลางเว้นบ่ฝน มาไล่ผัดเสียบพวกกันนี่แหละพี่น้อง มันกับปุ่นกับเจียวเสียบ โดยเฉพาะอันเขาขุดเอา อันนี้น้ำไม่บงอันนี้ อีกจังนอก็พอละ มีนอทางนี้จะแหนงมันใช่ละ เดี๋ยวมาวันนี้คือเห็นเดี๋ยว ยังไร แบบนี้นั่น แก้แก้แล้วก็ทุบ ทุบทุบต้มต้มแล้วก็ทุบแกงเลยพี่น้อง อย่างเงี้ยมึงเว้น มันฮ้อนละซุ่มกันบ้านนี้ ไอ้น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงกันมากินน้ำกันโอ้ยแสบหลาย อีสานบ้านเฮา เต็มขู่แล้วกินจำได้อีก หา ซ้ำหากินใส่ปากใส่ท้องซื้อพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้หาขาย พี่น้องเอ้ยสิมาปอกหน่อไม้จะเข้ากัน ปอกกัน ตั้งตักตั้งต้มมันตั้งจืดเร็ว เมื่อเฮือนก็ กินรสก็ได้ กาบมันไว้ให้งัวเลยพี่น้องกาบมัน นี่เขาก็บ่ป่นหมูนี่ เอ่อต้มตั้งหาก นี่เขาก็ต้มตั้งหากพี่น้อง ทำไมกินซุ่ง มื้อนึงผู้เฒ่าย่างไปส่องเบิ่งงัว สิก็ได้พี่น้อง มันอ่อน ทำไมบงอันนี้เผาซุปก็ได้ แต่ว่าผู้เฒ่าที่จักไว้ถ้าต้ม แล้วก็ล่าง ไม่งัวเนี่ย เตาไฟก็มีพี่น้องอยู่เทิง แนวเครื่องครัวเครื่องหยังมีหมด ข้าวน้ำซ้ำปลาหม้อหุงข้าว ทั้งหม้อหุงข้าวทั้งอัน แนวอันนึ่งข้าวหวดมวย ง่ายง่ายพี่น้อง ได้ลูกหลานผู้อยู่ไกลบ้านไกลเมือง อยู่ป่าคอนกรีตก็คืออยู่ป่า บ้านนอกบ้านนาเขาได้ อันนี้มันบ่อึดได้อยู่น่ากิน แต่คุณก็อยู่ในเมืองก็บ่อึดคือกันแต่ว่ามันได้ซื้อพี่น้องมันอยู่ในตลาด นะ เฮ็ดเปลี่ยนก็บ่ยากข้าวเดียว เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้พี่น้อง เพราะหน่อไม้ส้มเฮ็ดยามใดก็ได้ดอกหน่อไม้ส้มหน่อไม้บ่อึดบ่อยาก หน่อไม้หลายอยู่ เฮ็ดเฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินบ่แม่นเฮาเฮ็ดไว้ถ้าขาย อยากเอาหน่อไม้หยังเฮ็ดก็ได้หน่อไม้ไผ่บ้านก็มีบ่อึดอยู่ในบ้าน ไม้ไผ่เลี้ยงก็มีอยู่ทางเทิง อยู่เถียงเทิงไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่เลี้ยงน้องไผ่เทิงไผ่ จักมันจังต้มมันจืดเร็ว หน่อไม้บงมันขม แต่ว่าหน่อไม้กิมซุ่งนี่บ่ขมมันหวาน ย่านฝนตกอีกอยู่มื้อนี้ก็ได้ เบิ่งในข่าวคือฮอดวันที่เท่าใดแล้ว สิบกว่าพุ่นบ่ สิบเท่าใดสิบเก้าบ่เท่าใด ผู้เฒ่าก็ บ่ทันได้เบิ่ง อยู่ในเมืองเพิ่นเอาแก่ๆเด้พี่น้องลางเทื่อยำก็สิบ่ขาด เพิ่นอยากได้หลาย เห็นอยู่อัน อยู่โรงงานอยู่โรงโรงอาหารโรงงานตะกี้ผู้เฒ่าได้เฮ็ดงานโรงงาน ไปเบิ่งอยู่ในโรงอาหารนั่น ผักขี้เหล็กก็ต้มบ่เปื่อยก็ได้ตำเอามันแก่หลาย เขาอยากต้องการปริมาณนะแต่ว่าเขาก็เขาซื้อมานำตลาดนะวะ ใกล้สิหมดแล้วพี่น้องสิแล้วแล้ว แล้วกินเฮ็ดทั้งสิสบาย ก็ล้างให้ก่อนจังมาจัก นี่เหลือแต่หน่อไม้ไล่บัด ฮะ พอแล้ว ผู้เฒ่าจังสิไปล้างสิมาจัก พี่น้อง อืมได้หลายแท้พุ่น เต็มกันซ้ำพุ่นกินลงไปสองตายาย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ คงสิมีแค่นี้นะครับเด้อผู้ใดก็เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้เฒ่าเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าได้เฮ็ดคลิป ออกมาให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปแก้เหงาพี่น้องแก้เหงา อ้าว มื้อนี้ก็สวัสดีครับ